สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการเพาะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแบบไม่มีหัวเชื้อ อันดับแรกคือเราต้องเตรียมน้ำ อันดับแรกเตรียมน้ำอุปกรณ์นะครับ
น้ำเพื่ออะไร
เตรียมน้ำเพื่อเพื่อเลี้ยง อุปกรณ์นะครับ สองก็คือ ผงชูรส
แซ่บหน่อยแซ่บหน่อยแซ่บหน่อย
น้ำปลา ไข่ แล้วก็ภาชนะ แล้วก็ช้อนไว้ตีไข่ อ่าทีนี้ มาดู ทีนี้เรา เราจะมาทำจุลินทรีย์ที่ สังเคราะห์แสงโดยไม่ไม่ใช้ไม่ได้เลี้ยงเชื้อนะครับ อ่าต่อไข่ใหม่ วิธีทำคือตอกไข่หนึ่งใบ
ใกล้ได้ค่ะไม่ต้องห่างขนาดนั้นค่ะไม่มีพิษ
ตอนเดี๋ยวพอมันมันหลายผมมันอยู่
ขออนุญาต
น้ำปลาหนึ่งช้อน
น้ำปลากี่ช้อน
น้ำปลาหนึ่งช้อนครับ พอ ตีให้เข้ากันเลย นี่คือจุลินทรีย์จะไปทำงาน หลังจาก ระยะเวลา ถึงสี่สัปดาห์หรือหนึ่งเดือนครับถ้าจะเป็นเชื้อก็จะ ออกมาสีแดงประมาณนี้ มาตากแดดนะครับ เอาแดดลำไรเอา
โคกหนองนา nongruea เราทำได้